ในชีวิตของพวกเรา มันจะมีบางอย่าง ที่จะทำให้เราเสียใจและร้องไห้ออกมาได้อยู่เสมอ และนั่นก็ไม่แปลก เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมด ถ้าคุณไม่สามารถจัดการกับความเจ็บปวดของคุณได้ ความสำเร็จของคุณก็จะมาไม่ถึง คุณจะต้องมองชีวิตตัวเองให้ดี เมื่อชีวิตกำลังเยาะเย้ยคุณ มันเยาะเย้ยคุณและบอกกับคุณว่า ได้แค่นี้เองเหรอ ทั้งหมดของแกได้แค่นี้เหรอ คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จณตอนนี้ เพราะในทุกๆครั้งที่คุณลองทำอะไรบางอย่าง และคุณต้องเจอกับความทุกข์ยาก ความท้าทายมากมาย คุณทำอะไร คุณหยุด คุณยอมแค่นั้น แต่ผมเองจะมาบอกกับคุณว่า ผมเองก็ไม่ได้ต่างอะไรไปกับคุณ ไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปมากกว่าคุณเลย ผมที่อยู่ตรงนี้ที่นี่ เพราะฉะนั้น มาสัญญากันว่า พวกเราจะไม่หยุดกว่าพวกเราจะทำได้ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เราจะไม่เลิกจนกว่าจะถึงเป้าหมาย จะไม่เลิกจนกว่าจะถึงสิ่งที่ใฝ่ฝัน คุณเองก็จะไม่เลิกจนกว่าจะสำเร็จเช่นกัน คุณจะไม่ทิ้งลูกค้า คุณจะไม่ทิ้งงานที่คุณมี คุณจะไม่ทิ้งโอกาสของตัวเอง จนกว่าคุณจะทำมันได้ คุณจะต้องต่อสู้กับมัน สู้ไปเรื่อยๆ ต่อสู้ต่อไป และสิ่งที่คุณทำอยู่ อาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณทำไม่ได้ แต่มันเป็นเพราะคุณเองยังไม่สามารถเอาชนะตัวเองในอดีตได้ยังไงล่ะ คุณจำเป็นจะต้องมีความใจเย็น มีความสม่ำเสมอ มองความเชื่อและสิ่งที่ตัวเองเป็นให้ดีอยู่ตลอด และยึดมันไว้ให้มั่น อย่าหาทางลัด จงเชื่อในกระบวนการ ทุกๆคนนั้นฝันถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ทุกๆคนต้องการที่จะทำให้ได้ ทุกๆคนต้องการที่จะเก่งขึ้น ต้องการให้ตัวเองดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ แต่ก็เห็นกันได้บ่อยไป คนที่โอกาสของตัวเองมาถึง คนที่โอกาสนั้นมันมาแล้ว เมื่อเวลานั้นมันเข้ามา กลับไม่ยอมที่จะไปไขว่คว้ามัน ไม่ยอมที่จะเดินเข้าไปหามัน และทำให้มันเป็นจริง เมื่อคุณต้องจัดการกับความท้าทายที่เข้ามา มันไม่เกี่ยวหรอกว่ามันจะอยู่สูงแค่ไหน มันไม่เกี่ยวว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหน มันไม่เกี่ยวว่ามันจะกล้าแกร่งกว่าคุณแค่ไหน สุดท้ายแล้วมันเกี่ยวกับแรงจูงใจ และความต้องการที่คุณมีอยู่ดี ว่าจะไปต่อหรือไม่ คุณใช้ชีวิตเดิมๆทุกๆวัน เมื่อมีคนมาคุยกับคุณ และคุณตอบพวกเขากลับไปว่าคุณต้องการที่จะทำอะไร ก็จงทำซะ อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่ลมปาก อย่าปล่อยให้มันเป็นแค่คำพูดลมๆแรงๆ เมื่อคุณพูดไปแล้วก็จงทำซะ แม้จะเจ็บปวดก็ลงมือทำมันต่อไป อย่าเลิก อย่ายอมแพ้ ทำมันให้สำเร็จ แม้คุณจะรู้สึกไร้ความกล้าในบางครั้ง ก็ทำมันต่อไป ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร ก็ทำมันต่อไป พยายามให้ถึงที่สุด ออกมาจากกรอบของตัวเองให้ได้ คิดไว้ซะว่าหลังจากนี้มันจะไม่มีเวลาให้คุณทำมันอีกแล้ว ในตอนนี้คุณมีโอกาสก็ทำซะ คุณมีฝันได้ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าคุณจะสามารถทำมันได้แน่นอน ทุกวินาทีที่คุณหายใจเข้าออกนั้นมีค่ามาก แม้ว่าคุณจะล้มลงอยู่กับพื้นก็ตาม แม้ว่าขาของคุณจะไม่มีแรงลุกขึ้นมาก็ตาม เมื่อคุณพังกำแพงนั้นลงไป กำแพงใหม่ก็จะถูกสร้างขึ้นมา แต่ถ้าคุณมีความตั้งใจและความมุ่งมั่น นั่นก็จะมีทาง มันจะมีทางให้คุณแน่นอน เมื่อคุณต้องการอะไรบางอย่างจริงๆ คุณจะหาทางจนเจอ และคุณจะไม่หยุดจนกว่าคุณจะไปถึง แต่มันก็ต้องใช้กึ๋น มันต้องใช้ความกล้ามาก หนี้ที่คุณมี โทรศัพท์คุณอาจจะโดนตัด คุณอาจเสียคนรัก คุณอาจเสียงาน กระเป๋าตังค์คุณอาจจะแห้ง และคุณก็ออกไปพูดเรื่องความฝันของตัวเองให้คนอื่นฟัง ผู้คนพวกนั้นจะสงสัยในตัวคุณ คำถามมากมายที่พวกเขาถามคุณ มันจะกัดกินและทำร้ายจิตใจของคุณอย่างมาก จงอย่าไปสนใจ อย่าให้คำพูดพวกนั้นมาทำให้คุณสงสัยตัวเอง อย่าให้คำพูดพวกนั้นทำให้คุณสงสัยความฝันของตัวเอง อย่าให้คำพูดพวกนั้นมาทำให้คุณสงสัยในตัวตนของคุณเอง จงไปต่อ แม้มันจะยาก แม้มันจะไม่ง่าย ความง่ายไม่เคยเป็นตัวเลือก แต่เมื่อคุณทำได้ มันจะคุ้มค่า ฉะนั้นสัญญากับผม ว่าพวกเราจะไม่หยุด จนกว่าพวกเราจะทำได้ พวกเราจะเดินหน้าต่อไป ไปด้วยกัน เมื่อท้อแท้ผิดหวัง คุณไม่ได้อยู่ลำพัง จำเอาไว้ ในชีวิตของคุณมีความรู้สึกเศร้าที่ดูเหมือนว่าจะไม่ดีขึ้นเลยหรือเปล่า ไม่ใช่คุณคนเดียวแน่นอนที่เจอ ความเครียดนั้นเป็นสภาวะที่ค่อนข้างอธิบายยาก แต่มันส่งผลกับตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด และนี่ก็คือสัญญาณต่างๆของความเครียดที่คุณอาจมองไม่เห็นมัน สัญญาณที่หนึ่ง คุณจะรู้สึกเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา เมื่อคุณตื่นขึ้นมา คุณรู้สึกว่าเหมือนไม่มีชีวิตชีวาหรือเปล่า และไม่ว่าคุณจะนอนเยอะมากน้อยแค่ไหน ก็ไม่รู้สึกว่ามันจะดีขึ้นมาเลยไหม ความเครียดจะส่งผลต่อร่างกายเราแตกต่างกันไป และที่คุณเหนื่อยตลอดเวลาแม้ไม่ได้ไปทำอะไรมาก็ตามนั้น ก็เป็นหนึ่งในผลของความเครียด ที่มักพบได้บ่อยมากๆ แม้คุณจะนอนเยอะ แปดถึงเก้า ชั่วโมงทุกๆวัน ก็ดูเหมือนว่าจะนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอสักที มันทำให้วันของคุณนั้นยากขึ้น ตั้งแต่ต้น สัญญาณที่สอง คุณจะรู้สึกหงุดหงิดและโมโหได้ง่ายมาก เมื่อมีคนเข้ามายุ่งเรื่องของคุณ แม้ว่าจะมีเจตนาที่ดีก็ตาม คุณก็อยากจะให้พวกเขาหยุดยุ่งกับคุณ และออกไปให้พ้นอยู่ดี ผู้ที่กำลังเครียดอยู่มักไม่ค่อยอยากจะรับรู้ ความรู้สึกของผู้อื่นที่อยู่รอบข้างมากนัก ในบางครั้งก็อยากที่จะอยู่คนเดียว เพื่อไม่ให้ใครมารบกวนความคิดของเรา และไม่ให้ความคิดของเรานั้นไปรบกวนคนอื่นเช่นกัน ถ้าคุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณเริ่มไม่อยากจะอยู่กับคนรอบข้างมากกว่าปกติ อาจจะเป็นสัญญาณของบางสิ่ง ที่มากกว่าการแค่รำคาญก็ได้ สัญญาณที่สาม ปัญหากับอารมณ์ของตัวเอง ฉันรู้สึกยังไงอยู่ อารมณ์เสีย อารมณ์ดีหรือเปล่า คุณอธิบายได้หรือเปล่าว่าความรู้สึกที่เจออยู่นั้นคืออะไร มีเวลาที่คุณเองไม่สามารถอธิบายมันได้ชัดเจนหรือเปล่า การที่หัวใจคุณกำลังเต้นแรงขึ้น คุณบอกได้หรือเปล่าว่า คุณกำลังตื่นเต้นหรือกำลังกังวลใจ คนที่อยู่ในอาการเครียดอาจไม่สามารถบอกได้ว่ากำลังอยู่ในอารมณ์ไหน และการที่เราไม่รู้ว่าตัวเองนั้นอยู่ในอารมณ์ไหน มันจะยากมากสำหรับเรา ในการเริ่มต้นรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ สัญญาณที่สี่ คุณกินน้อยลง หรือคุณกินเยอะขึ้น วิธีการกินของคุณมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่าในช่วงนี้ คุณรู้สึกหาอะไรกินไม่ได้ หรือคุณกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกอิ่มเลยหรือไม่ การเปลี่ยนการกินของคุณ อาจเป็นทางแก้ไขปัญหาทางความรู้สึกของคุณก็เป็นได้ การกินอาหารที่เยอะมากๆ อาจเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณมีความสุขได้ มันอาจเป็นทางออกของปัญหาทางเดียวของคุณ จนมันส่งผลต่อร่างกายคุณ หรือในอีกด้านหนึ่ง คุณอาจจะไม่สนใจอาหาร จนทานไม่พอก็ได้ คนที่เจอกับความเครียดอย่างหนัก จะสูญเสียความสมดุลในการใช้ชีวิต การกินก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเอง สัญญาณที่ห้า คนอื่นๆไม่คิดว่าคุณนั้นดูเหมือนคนซึมเศร้า มีใครเคยบอกคุณหรือเปล่าว่า คุณดูไม่เหมือนคนที่ซึมเศร้าหรือคนเครียดเลยนะ เราอาจถูกหล่อหลอมจากสังคมไปว่า คนที่ซึมเศร้าหรือคนที่มีความเครียดหนักๆนั้น ดูเป็นแบบไหน คนที่ซึมเศร้าหรือคนเครียดนั้น น่าจะต้องเป็นคนที่เก็บตัวไม่ค่อยออกไปไหน แต่งตัวไม่ค่อยดี และดูเศร้าอยู่ตลอดเวลา ที่กล่าวมาก็คือสัญญาณที่ชัดเจนของความเครียด แต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนแบบนั้นอยู่เสมอ นักจิตบำบัดคนหนึ่งเคยได้ระบุไว้ว่า ความเครียดนั้นมีผลต่อบุคลิกภาพ และจะแตกต่างกันไปแล้วแต่คน บางคนอาจจะมีทุกข์ในความเงียบก็ได้เช่นกัน เหล่าคนที่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ ใช้ชีวิตเดินตามความฝันได้โดยไม่มีปัญหา แต่ลึกๆแล้ว ไฟจุดประกายก็หายไปอยู่ก็มีนะ สัญญาณที่หก มันยากที่จะยิ้มออกมา แต่คุณก็ยิ้มออกมาอยู่ดี คุณพยายามใส่หน้ากาก ว่าตัวเองนั้นมีความสุขอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า แม้ว่าลึกๆแล้วคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยก็ตาม บางคนอาจซ่อนความเครียดไว้หลังรอยยิ้มนั้นก็ได้ แต่ลึกๆแล้ว เรากำลังเจ็บปวดอยู่ภายใน ในขณะที่คนอื่นแสดงความเครียดนั้นออกมาอย่างชัดเจน การพูดอย่างเปิดใจกับคนที่คุณเชื่อใจ หรือไม่ก็กับผู้เชี่ยวชาญ คือสิ่งที่ควรทำมากที่สุด ขอให้เป็นคนที่คุณสามารถพูดอย่างเปิดใจตรงไปตรงมาได้ คนที่คุณอยากให้รู้ว่าคุณนั้นรู้สึกอย่างไร อ่อนแอและแย่แค่ไหน การรับรู้ถึงสิ่งที่คุณรู้สึกอยู่นั้น เป็นก้าวแรกของการรักษาที่ดีที่สุดแล้ว การที่จะต้องเผชิญกับความเครียดลำพังนั้นมันไม่ง่ายเลย ขอให้คุณเข้าใจตัวเองให้ดี เข้าใจทั้งข้อดีและข้อเสียของตัวเอง ยอมรับ เข้าใจ และปรับปรุงมันไป คุณอาจทุกข์ทรมานกับมันอยู่ แต่ไม่ว่าอย่างไงก็ตาม ไม่ว่าจะแย่และเลวร้ายแค่ไหน จะมีคนอยู่ข้างๆคุณอย่างแน่นอน หาคนคนนั้นให้เจอ โดยกล้าที่จะยอมรับตัวเองทั้งข้อดีและข้อเสีย กล้าที่จะเข้าใจว่าตัวเองนั้นอ่อนแอ กล้าที่จะเข้าใจว่าตัวเองนั้นกำลังแย่ และก็กล้าที่จะพูดมันออกไป จับมือกันไว้ และเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกัน สู้ๆครับ ขอขอบคุณเนื้อหาดีๆจาก Psych to go ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ